อู้ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันหนุ่มหล่อสูงยาวใหญ่ล่ำหล่อเท่เท่าแขนสเปคพี่โอมแต่เธอตอบกลับว่าห้าเซนอุ้ยแรงทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงมีสาวกสี่เหลี่ยมมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายมายืนหัวโดกันอยู่ตรงนี้กันวันนี้กูก็อยู่ในเซิร์ฟ roleplay แนวลงป่าเจอผีสางนางไม้โอ้โหนี่มันพระอาทิตย์แสบตาตาจะบอดไหมเนี่ยงุยดูน้องจี้น้องตัวนิดเดียวเองอะงุยงุยอ่าในที่สุดพวกกูก็เดินไปถึงหมู่บ้านสักทีมากันเยอะแยะขนาดนี้กูนึกว่าไปทัศนศึกษากันเหมือนเราไปศึกษาดูงานว่าในหมู่บ้านนี้มีผียี่ห้อไหนบ้างจะเป็นปีศาจหมีขาวหรือว่าจะเป็นขี้กระป๋อมติดปีกพ่นไฟกูเดินมาได้สักพักกูก็เหลือกตาไปเห็นน้องผมดำกำลังนั่งเล่นกับโอนิจังอยู่แต่ดูปากน้องซี่น้องยิ้มด้วยอ่ะงุยงุยถ้าทางน้องจะเป็นมิตรมากเลยอ่ะจะหญิงหรือชายไม่รู้แต่ที่รู้ๆกูของุยไว้ก่อนถ้าทางเด็กๆในเมืองนี้คงจะชอบเราน่าดูเลยสินะหรือว่าเราคงจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ในหมู่เด็กๆพวกนี้ถ้าไม่รังเกียจมาเอาลายเซ็นที่ห้องพี่ได้นะจ๊ะถุยเดี๋ยวก็หาว่ากูเปโดอีกกูไม่ได้เปโดกูเปจริงเฮ้ยหยอกหยอกหยอกพบปะพูดคุยกันเสร็จก็ธุดงค์ไปหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านทราบเรื่องก็บอกโอเคพวกมึงอยู่หมู่บ้านกูได้แต่ไม่เข้าไม้แม่พวกมึงอย่าทำเหี้ยอะไรพี่เลนพี่เลนในหมู่บ้านกูก็พอโอเคหมุยเดินลงดีๆโลกมันไม่จดจำขอใช้ทางนี้ดีกว่ารวดเร็วและทันใจแต่กูเกือบได้เป็นเจ้าที่โมเดลญี่ปุ่นที่นี่ซะแล้ว
งุยดูจีมีการเอาขนมมาให้ด้วยอ่ะงุยใจดีจังเลย
อยู่หมู่บ้านนี้ไม่ถึงไหนก็มืดค่ำซะแล้วเหมือนจะมีการแจกอาหารกันอยู่ที่โรงเตี๊ยมแต่เราก็เป็นคนกินจุกนิดหน่อยก็เลยโดไปทั้งจานเลยดูสิเขามองหน้าเราด้วยอ่ะมองหน้าไม่พอมันด่ากูดำด้วยโหเจ็บจี๊ดกินข้าวเสร็จก็รวมกลุ่มกันแล้วก็แนะนำตัวว่าใครเป็นใครบ้างอย่าหลบไปสุดหล่อจะเดินอะฮึมอะฮึมสวัสดีด้วยนะผมสตีเฟนโคมาหุ่นหมีเอวยี่สิบคอคาร์บอนอายุสิบแปดครับผมสัญชาติอเมริกานะ